เดินไกลที่หมาย ขากลับขอนั่งตุ๊กๆ <laughs> สัก20ก็ให้ โอเคไหมคะ ระวังรถระวังรถ เดินข้างในสิข้างในสิ ถังลู่เยาวราชนี่ ถังลู่ไหมคะ
อยากลองกินแบบที่เป็น ลูกแดงๆเหมือนสตรอเบอรี่
เนี่ยกินเลย ไอติมก็
ที่มันไม่ใช่สตรอเบอรี่
ไป เนี่ยมะม่วงยังไง ยังไง
ถึงร้านแรกก็แวะเลยหรือ ไม่คิดจะแบบเดินด้วยไหม
จ้า เรียกซะดังเลยที่ผาย สวัสดีมากกว่าครับสวัสดีครับ ได้ยินเสียงเรียกว่าล่ะ
น่ารักนะ
โอ้โหน่ารัก
หมายถึงว่าคุณยายเขาน่ารัก
เรียกซะดังเลย ชาวต่างชาติหันมาแบบ อ้าวยังไงคะ จะกินอะไรกันดีจะกินอะไรกันดี
อะไรก็ได้
เลือกเลย
แบรนด์เลี้ยง
เลือกเลยเลือกเลยเออเลือกเลยเลือกเลย
เจ๊
ถ้ามันหยุดถ้ามันชะงักไปคือจ่ายตังค์นอกไปจ่ายตังค์นะ
คืออะไรคะ แบตหมดนะ
ไม่ใช่
คืออะไร
บอกว่าถ้ามันตัดออกไปเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าเอาออกไป
ไม่ไรเครื่องนั้น
เอาออกไปจ่ายตังค์
ดับ นึกว่า
ไม่รู้ว่าพอตัดไปแล้วมันจะดับหรือเปล่า
ก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ได้เพราะมันเกิน
พี่หนูเดี๋ยวรอให้เขาส่งใจต้มให้หมดก่อน เอาอะไรคะกินอะไรกันดี คนเยอะเชียว มันดูไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการนะแต่นานๆทีก็โอเค ถ้าเราแอปพูดภาษาจีนเขาจะฟังรู้เรื่องไหมเขาก็ไม่ได้นะ
แก่งเลยวะ
ฮะ
โหหนูมากับพี่เขาก็ไม่รู้สิคิดว่าเป็น
อะไรนะ
หนูมากับพี่เขาก็รู้ว่าเป็นคนไทย
เขาก็รู้อะไรนะ
เขาก็รู้ว่าเป็นคนไทยมากับพี่
อ๋อ อ่ะเออ อยากรู้ว่าที่ไหนเหรอดูเอาบรรยากาศดูบรรยากาศแล้วกันนะ หนูอยากกินอะไรคะ หนูอยากกินหนูทอด อยากกินหนูทอด เยาวราชถูกต้อง นี่ไงถูกไหมล่ะเยาวราชไหม กินอะไร หนูจะกินอะไร
อันนั้นเรียกอะไรปลาอะไร
ฮะ
อันนั้นอะ
ปลากิม
ไปกิน
<laughs> ไหนกินอะไร
ไม่ได้อยากรู้มันคือปลาอะไร ปลากระพงไม่ใช่ปลานี่มันขายได้เป็นแพงอ่ะกระเพาะปลา
อันไหน กระเพาะปลา
เออ เขามีเล่นกระเพาะปลากันด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่20 ล้าน30 ล้าน
เออเอออะไร
ที่บ้านมีไหมล่ะมีสักอันไหมล่ะ ลองไปรื้อดูดีนะ
แต่กระเพาะหนูเนี่ยโรคกระเพาะ
หูฉลามวัยรุ่นเขาจะกินเหรอหูฉลาม กินเหรอหูฉลามอ่ะ ฮะ อยากกินอะไร ไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนไม่เล่นโทรศัพท์ดูก่อนค่ะว่าหนูอยากกินอะไรจะได้หาที่นั่งก่อนฮะ
ไม่อยาก
อ๋อไม่ได้อยากกินอยากเดิน
ไม่อร่อยแน่เลย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ถังหูลู่เอาสิเอาสิลอง ครับสวัสดีครับ
มันมีแต่ของปลอมอะ
นี่ไง
อยากกินอย่างเงี้ยมันเป็นของปลอม
มันไม่มี จะกินไม่ได้แต่มันเคี้ยวยากนะเดี๋ยวขอซื้อก็ให้ ขอซื้อก็ให้มันมีสตรอเบอรี่นี่แหละ อยากกินอะไรนะ
อยากกินอย่างนี้
อยากกินนี้อ๋อ มันจะเคี้ยวยากนะคะ อยากกินของปลอมซะแล้ว
กินเฉาก๊วยนี่ไง
เฉาก๊วยนี่ไงล่ะ
ของหวานไม่ได้กินข้าวก่อน
ทำไมล่ะเอาของกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ข้าวมาสองชามอ่ะ
ใช่กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เราต้องกินข้าวก่อนเขากินของหวานนะคะ จิ้ม สวัสดีครับ ยำกุ้งเต้น
กินแต่น่าจะปวดท้องนะ ไปเดินที่มันเป็นซอยๆนะ
เอาจริงในใจหนูอยากกินอะไรก่อนจะได้ถามเขาถูก
มีบ้าจ่าง
ฮะ
บ้าจ่าง
บะจ่าง เอาหนูกินบะจ่างเป็นเหรอ
ขากลับขากลับ ชอบ
โอ้โหเดี๋ยวไปโคกันต่อยจะมาให้ของอร่อย บะจ่างไม่รู้ที่เหลือเคยเคว้งหัวหมาทิ้งไปหลายลูกแล้ว ที่สวนไม่มีใครกิน
ไปตามซอยเล็กๆอย่างนี้ไหมที่เป็นแบบร้าน
ไปตามซอยเล็กๆไปทำไม
ตามซอยมันจะมีแบบร้าน
อ๋องั้นข้ามไหมล่ะข้ามไหม
ไหนมันมีร้านข้าวต้ม อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันเป็นร้านแบบซื้อของอ่ะข้ามไหม
ข้ามไหมล่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปฮัลโหล
ว้าวเราจะชนพี่
เอ้า ไม่ ยังไง
กินอะไรอ่ะ
ไม่หนูจะกินอะไร
ได้หมด กินหอยทอด
หอยทอดโอเค
มีหรือ
หอยทอดน่าจะมีแต่ว่าต้องถามเขาก่อนหอยทอดตรงไหน
หอยทอดไม่มีกระเพาะปลาก็ได้
กระเพาะปลาก็ได้
แต่ว่าไม่กินกระเพาะปลานะ กินน้ำมันอะ
ไม่ อยากกินกระเพาะปลาแต่ไม่กินกระเพาะปลากินน้ำ เออ
พี่รถระวังนะ
แปลงนาม ข้าวต้มแปลงนาม
หูฉลามรังนก
มีฝรั่งยิ้มให้
ยิ้มให้ไม่ได้ด้วย
ยิ้มให้ก็ได้ แต่เราเข้ามาในซอยเล็กๆเพื่อ
นี่ไงมันน่า ข้าวต้มเป็ดอยากกินเป็ดเลย
อยากกินตีนเป็ดไหม
แม่กระเพาะปลาเจ้าเก่า
นี่แปลงน้ำ
กระเพาะปลาน้ำแดง อร่อยปะ
อร่อยแปลงน้ำอร่อย
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เลย
นั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โอ้ยได้นั่งแล้วทุกคน พี่สานิทบอกสำเพ็งก็อยู่ใกล้จะไปทำไมสำเพ็ง เฮ้ยใครไม่รู้เอะ
主播他是疯了。
好啊，姐姐。
你好，小妹妹，
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
PK 对吗
OK PK。
ค่ะ
商场。哦，你在商场，你在读书吗？
这个อ่านไม่ออกอ่ะ看看
哦，你在点菜，你点一个冬阴功。
眼眼东宫
对，冬阴功。
哦，这个
哦，
哦，
我看不懂泰文。 <laughs>
我看不懂中文啊。
你看不懂中文，我看不懂，我看不懂泰文，但是我可以听得懂一点点
对对啊，我也听不懂，我也听懂一点点。
泰文。哦，果然还是说比较容易啊，看的话有点太难。
哦，这些这
<laughs>
这是我的朋友，男朋友对。
这是你朋友，男朋友，Hello，你好，男朋友，
ฮัล โหล你好
你好，看起来就很有钱的样子。 <laughs>
你在哪姐？
啊？
在泰国吗？
对，
哦，
在泰国，
泰
素坤内，你呢？你现在在哪里？
泰国哦，泰国哪里？我现在我在
素坤利，
苏联
อะไร
สุ
สุ
坤利，สุ 坤利，yes，สุ坤利
ขุม อ๋อ สุขุมวิท
สุขุมวิท
哦，现在我在เยาวราช
，yeah，有来。
เยาวราช 在
เยาวราชเยาวราช
เลย
ไชน่าทาวน์
Chinatown
哦，ฉันไม่เข้าใจ
你认识อันนี้คือที่ไหนนะหัวลำโพง
เออหัวลำโพง
หัวลำโพง对吗你认识吗
我
หัวลำโพง
หัวลำโพง
วัดมังกร
我也不知道，我对泰国不是很熟悉。阿峰在吗？哦哦，
พุ่งแล้วกันไม่กินกระหล่ำ
哎呦，我们人太多了，没过加成。Oh my god！Oh
เออ
my god！没过加成。
我要这个ไม่ใช่ค่ะ
การันตีนะคะ
直播间人真超多啊！直播间1000多个人，他是怎么做到的？
这个
อันนี้หนึ่งหนึ่ง
อันนี้หนึ่งค่ะอะไรอะ
เนี่ย
เอ้า
ก็กินด้วยไงหนูสั่งอะไรก็กินด้วย
เอาน้ำลำไยหนึ่ง
มันเอง
ลำไยสอง
谢谢大家花花哦，谢谢宝石，谢谢海哥，谢强。
ลำไยสองหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
哒哒哒哒哒哒哒
พี่ พี่เชฟบอกให้โก้แปลด้วย
哒。
แค่ผัดผักบุ้งกับกะหล่ำปีก่อนนะ
啊，我们刚刚20连胜被谁破了呀？
ข้าวสวย
我们刚20连胜被谁破了呀？
ไม่มีข้าวต้มมีข้าวสวย
ข้าวสวยก็ได้ค่ะ ข้าวสวยสอง
ถ้วยเดียว
เอาข้าวสวย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ถูกก็
哦，
หนึ่งค่ะ
刚那个，
ได้ ปีหนึ่งค่ะปุ้งหนึ่ง
刚刚那个，
น้ำมันหนึ่ง ข้าวหนึ่งแล้วก็ข้าว
ค่ะ
外国
หนึ่ง
的会说中文的那个男主播把我的20连胜给破掉了。
จบก็จบ
对，我都没有注意耶，
จ
我勒了个豆！
บกินแต่ลังนก
我勒了个豆，我居然不知道，
อยากกินไหมล่ะลองนะ
忘记了。
ไม่เช้า
Japanese, welcome, Japanese, welcome.
ลัง เหมือนกันนะ มันเกิด ตั้งหลาย
อ่า
当当当当当！为什么他们在外面吃饭流量这么好？
อ่า
มันมีความ
吃个饭流量这么好，
อ่า
简简单单吃个饭，外面他们直播间就1000多个人。
ชั้นหนึ่งไม่รู้กี่ชั้นหมด
为什么我们的
ห้าชั้นเก้าชั้นแล้ว
阿克哪吒，谢海哥强化卡。
แบบต่ำๆแล้วใช่ไหม
นะ
ชั้นหนึ่งนี่เขาเก็บแต่ชั้นต่ำๆ
哪吒哦，今天晚上，今天是水灯节，水灯节。
ไม่ใช่
มันมีน้ำลายเกี่ยวกับ
谢谢我们海哥手捧，给谢我们海哥，
ไอ้นก
ไม่ใช่แบบชั้นหนึ่งรังนกชั้นหนึ่ง
谢谢宝石。
แบบ
อืม
OK，哦，陈卢 Pro。
แบบรังนกชั้นสูงแบบชั้นแบบชั้นห้าชั้นหกก็คือเก็บแต่ชั้นที่มันต้องขึ้นบันไดไปสูงๆ
ใช่
阿克诺扎，哦，他是一位演员哦。OK。